วันนี้มีปลาถูกใจหน่อย อ่า นี่ แถวบ้านเขาเรียกปลาสละ ตัวเล็กหน่อยจริงๆตัวใหญ่เขาทำเค็ม อันนี้ตัวเล็กไซส์เล็ก ไซส์เล็กกำลังดี มีน้ำจิ้ม seafood ทำเอง ไม่ซื้อทำเอง ใช้พริกสดแล้วก็พริกขี้หนูแห้ง คั่ว แล้วนี่ เนี่ยนานๆเจอที ก็ไม่ไม่เจอบ่อยนะ อันนี้ถ้าเป็นกุ้งขาวคณะไม้หรือว่ากุ้งขาวทั่วไปอ่ะ คนละชั้นนะ อันนี้ถูกโลไม่ถึงสองร้อยร้อยกว่าบาท กุ้งป้อง กุ้งป้อง ที่เด็ดเลย มา อร่อย อืมอร่อยจริง กุ้งป้องอ่ะ มันเป็นกุ้งธรรมชาติที่มันไม่มีเลี้ยง เปรี้ยวๆเผ็ด อื้อหือ อร่อยอะ <coughs> ขอโทษ อร่อยจริง ข้าวสวยร้อน เมนูนี้ต้องเปิดกับมือ เปิดกับมือแล้ว กุ้งป้องมันเป็นกุ้งธรรมชาติ อืม ปลาสละสด อืม ปลาสละตัวสีเหลืองเหมือนทอง ไหนดูเนื้อสิ อื้อหือ โอ้โห สีทองขาวจั๊วะ เนื้อ จิ้มในน้ำจิ้มเนาะ อือหือ อร่อย อืม อืม หัวเขาจะมัน มันมากมาย อืม จิ้มเนี่ย ใส่พริกป่นโขลกหน่อยๆใส่พริกสดด้วย อืม มือมั่งช้อนมั่งเนาะ แล้วแต่สะดวก ปลามสดอะ ร้อนสดไงก็อร่อย ข้าวร้อน ตอบโจทย์ไม่ถูกเลยพี่น้องเอ้ย ขอเป็นช้อนมั่งแล้วกันในสดน้ำ ปลามสดอะ ตาสดตาใสดำเนาะ ปลามจืดน้ำเค็มตาดำมาสดไม่ต้องพูดเลย เนี่ย จิ้ม เนื้อปลา ปลาสละ อืม อืม เนื้อจะนิ่มกินได้หมดไม่ไม่มีก้างละเอียดนะ เพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆไม่มีก้างละเอียด เอางี้เลยดีฝ่าทางี้เลยดีฝ่า <laughs> ทา ทาแล้วกวาดเลย กวาดแล้วกวาดเลย นี่ จิ้มหน่อย อืมอืมอืม มันไปหาซื้อดู อร่อย ขอให้สดแล้วกันของเลีย สดเป็นอร่อยพี่น้องเอ้ย ถ้าไม่สดก็ ไม่ค่อยดีเนาะ ต้องให้สด อย่างนี้ นึ่งก็ดี แต่น้าถนัดถนัดต้มเค็ม อืม ต้มเค็มต้มหวาน มันไม่ออกหวานมากนะไม่ใช่หวานแบบน้ำตาลนะมันหวานนิดๆแล้วเค็มนำ มันถึงจะ แซ่บ จะอร่อย คือทั้งหลายทั้งปวงอะข้าวร้อน อืมน้ำจิ้มเผ็ด แล้วก็กุ้งสด แค่นี้อร่อยแล้ว ต้องอะไรมาก อืม มันเป็นเมนูที่ กุ้งป้องอ่ะ ถ้าลูกเลแท้ จะรู้จักแล้วก็ชอบ ไม่มีใครปฏิเสธอ่ะกุ้งป้องอร่อย อร่อยมากเลย ไม่ใช่อร่อยธรรมดา ส่วนมากเขาเอาไปแกงส้ม ลวกจิ้มพริกเงี้ย ลวกจิ้มพริกเกลือ มันแล้วแต่คนชอบนะ แต่หลักๆก็คือลวก กุ้งป้องหรือกุ้งลายเสือเนี่ย ลวก อร่อย สามชามวันเนี้ย เนี่ยทั้งสีสวยทั้งรสชาติ เจอซื้อเลยเพื่อนๆเลย จะกินข้าวน้อย กับแกล้มเยอะ เลยกับข้าวเยอะ ของเขาอร่อยอะ น้ำปลาสละก็อร่อย สด แต่หอมแดงพริกไทยข่าอร่อย ก็เดี๋ยวแบ่งไว้ให้แม่บ้านกับหลานมั่ง ก็ท้ายคลิปนี้ก็ เหมือนเดิมเนาะก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กด กระดิ่ง Subscribe ให้น้าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ น้าก็ตั้งใจพยายามทำคลิปให้มันมีคุณภาพ ที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยทั้ง เอฟ ซี เพื่อนรุ่นน้องรุ่นพี่ ลูกหลานเนาะ ก็ขอบคุณ มาณที่นี้ด้วยขอบคุณจากใจจริงณสิทธิ์ครับผมขอบคุณครับ